สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ 11 มกราคม 2565 คุณเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระเนี่ยนะครับได้เขียนข้อมูลเอาไว้บน Facebook บอกว่ากรรมทันตาเห็นตลกอีกแล้วที่เวลาวิพากษ์วิจารณ์สยามไบโอไซเอนซ์นั้นมีทั้งความเท็จมีทั้งบิดเบือนจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันโกหกมดเท็จทุกอย่างพอถูกจับได้ไล่ทันก็เพ้อเจ้อกล่าวหาว่าถูกกลั่นแกล้งเพราะความจริงในหมอพร้อมที่ระบุว่าฉีดวัคซีนเมื่อไหร่อย่างไรมันเป็นเรื่องจริงแม้เป็นข้อมูลบุคคลแต่เวลาไปขอส่วนลดราคาสินค้าโรงแรมที่พักก็เห็นเปิดให้ดูอ้าซ่าถ้าเรื่องจริงแล้วนำไปฟ้องร้องเอาผิดได้เนี่ยสังคมมนุษย์มันคงเพี้ยนหนักตรรกะแบบนี้นี่เองเลยพ่ายแพ้ตลอดเวลา เมื่อไม่มีหิริโอตตัปปะทำอะไรคิดการอะไรมันจึงล้มเหลวไปทุกเมื่อเหตุมาจากการชักชวนให้แม่โกหกศาลเมียให้การเท็จถ้าคนเราเอาแม่เอาเมียมาขึ้นศาลปกป้องตัวเองได้ศีลธรรมจรรยามันคงมลายสูญแม่ที่น่าสงสารต้องโกหกศาลช่วยลูกเมียที่ให้กำเนิดลูกต้องเอาตัวเองไปช่วยชีวิตการเมืองของเขา โมฆะบุรุษ ทางการเมืองเป็นเช่นนี้นี่เองเด็กรุ่นใหม่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างขอให้เวรกรรมตามทันทุกขณะจิต หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางด้านคุณเทพมนตรีนั้นก็มีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ครับบอกว่า ไอ้สันขวานที่ด่าพระเจ้าอยู่หัวกูต้องวิ่งโร่ไปฟ้องตำรวจกว่าตำรวจจะออกหมายเรียกพวกมึงก็ใช้เวลาเป็นเดือนที่พวกมึงเอาผิดจาบจ้วงแค่เสี้ยววินาทีแม่งมีม็อบออกมากวนตีนปล่อยเพื่อนมึงไอ้ตัวผู้ตัวเมียตัวตุ๊ดก็ออกมาร้องระงมด่าทออ้างสิทธิเสรีภาพร้องไห้เหมือนพ่อแม่มันตายแต่พวกมึงก็ละเมิดคนอื่นพอเขาวิจารณ์ว่าพวกมึงทำผิดก็เที่ยวฟ้องไล่บี้กูเองก็ไม่เห็นความยุติธรรมพวกมึงคิดล้มล้างสถาบันสร้างวาทกรรมบิดเบือนคำพูดเป็นอีแอบหน้าตัวเมียพอแพ้ไปไม่รอดก็หาทางหนีเอาตัวรอดไอเด็กหญิงเด็กชายเด็กอ้วนที่อยู่ในเรือนจำมันเสือกโง่เองที่หลงคารมพวกมึงมันต้องทนทุกข์ทรมานพวกมึงก็ตีปี๊บฟ้องไอ้ฝรั่งหัวดำหัวแดงขายชาติขายแผ่นดินหน้าด้านๆส่วนไอ้พวกอยู่เมืองนอกก็สาระเลวเป็นสวะขยะรกโลกชีวิตทุเรศแบบพวกมึงไม่สงสารประเทศของกูเลยไอ้หอกหักนี่แหละครับคุณเทพมนตรีนั้นเนี่ยถึงกับของขึ้นนะฮะแล้วก็เขียนเอาไว้เนี่ยในรายละเอียดไม่รู้ละครับว่าเขียนถึงใครคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ลองไปพินิจพิจารณาแล้วกันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองโพสต์ที่คุณเทพมนตรีเขียนเอาไว้นั้นเนี่ยเป็นการเขียนถึงใครหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าลักษณะการเขียนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามเหตุการณ์ติดตามสถานการณ์มาทุกวันนั้นก็พอเข้าใจได้ว่ากำลังหมายถึงใครหมายถึงเรื่องใดกันแน่ครับ